วันนี้ข้อของอำนวยมา 41 ตัวครับวัวแม่สอดนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ เป็นแม่วัวแม่ลูกนะครับเป็นคู่แม่ลูกครับ7นะ
8 คู่
8 คู่ครับ8 แม่ 8 ลูกครับขายแยกครับ
ขายแยก
แม่ขายตัวอะไรนะครับ
แม่ขายตัวละ 5,500 ครับ
15,500 ราคาร้องเนาะ
ครับ
แล้วลูกอะ
ลูกตัวละ 6,500
ลูกตัวละ 6,500 รอดแล้วยังเนี่ย
รอดแล้วรอดแล้วกินฟางเก่งแล้ว
เอาดูนะครับ แม่8ลูก8ครับแม่ร้อง 15,500 ครับ สำหรับเข้าขุนนะครับ เมตร 15ครับ 15,500 นะครับแบบนี้ร้องตัวละ 6,500 ครับ
นี่เลยถั่วเฉลี่ยกัน
6,500 ครับเฉลี่ยนะครับ
8 ตัว
ลูกทั้งหมด8ตัวครับรวมมิตรครับ นี่ 15,500 ราคาร้องครับ ดูลูกนะครับลูกสดๆดีนะครับ
ไม่ขาดไปอยู่คอกนู้นคอกเดียวนั่นขัดกำมาหมดแล้ว
ลูกสดนะครับ นี่ครับ เลี้ยงรอดแล้วนะครับ
อ๋อมันที่ไอ้นั่นมันมี 3 ตัว
แบบนี้ 15,500 สำหรับเข้าขุนครับ
แล้วก็ 3 ตัวแล้วมันมีแค่ตัวหนึ่งน้องหัวนางมันที่สีมันคอกของเรา
นี่ด้วยนะครับ นี่ด้วยนะ
ด้วย
เออเล็กด้วย
โอ้โหตีนไวจริงวะ ต้องไปเข้าขุนนะครับแบบนี้
หน้าขาวอ่ะ
นี่นะครับขุนไม่นานครับ2 เดือนได้กินครับ
ไม่เกิน80 วัน
แล้วมัน
นี่ครับ
มีงัว
8 แม่ 8 ลูกนะครับอยู่ในนี้นะครับ
15เดี๋ยวมั้ง
พร้อมแยกครับ
มันมีตัวนั่นที่16 ตัวมันเหลือตัวได้มั้ง
ดูนะครับ
แล้วไอ้นั่นมันต้องมี
พร้อมแยกครับแม่อายุเยอะแล้วครับ
11 ตัว เนาะ มีชุดโต
ครับ
15 15
ไปดูต่อครับข้อไหน ย้ำนะครับแม่ 15,500 ครับลูก 6,500 ครับ ราคาร้องครับ แล้วดูคอกท้ายนี่เป็นวัวอะไรครับ
วัวโค้งเหมือนกัน
ขายแล้วนะ
ขายแล้วแม่ลูกหนึ่งแม่
3 ตัวตัวละเท่าไหร่ครับที่ขายแล้ว
3 ตัว
ดูตัวอย่างที่ขายแล้วนะครับนี่
นี่คู่นี้ตัวละ 3,500
13,500 ครับตัวนี้ครับ
ตัวขาว 15,000
ตัวนี้ 13,500 ขายแล้วนะครับ ตัวนี้ขายแล้ว 15,000 ครับ นี่นะครับ 15,000 นะครับ นี่ 13,500 ใช่ไหม
ครับผม
แล้วแม่ลูก
คู่แม่ลูก 20,000
แม่หางด้วน
แม่หางขาดนิดนึงแต่
ลูกตัวผู้
ลูกสวย
ลูกดีครับ 20,000 ครับขายแล้วนะครับนี่ครับ
เขาซื้อเอาลูก
เขาซื้อลูก เอาอนาคตลูกนะครับลูกตัวผู้สวยๆครับ นี่ขายแล้ว 20,000 ครับ ไปครับ
ครับ
ดูอีกชุดหนึ่งเป็นงัวอะไรนะห้อย
เป็นวัวแม่ลูกครับ
แม่ลูกกี่คู่ประมาณ
แม่ลูกมีประมาณ 6-7 คู่ครับ 6 คู่
ลองตัวเท่าไหร่เนี่ยน้อย
คู่แม่ลูกแล้วมีสี่คู่ คู่แล้วไม่ถึง20,000
หมื่นปลายๆนะ
หมื่นไป
แล้วมันกินอะไรใจไปฟังก็ละ60แล้วภาษีก็อีกตัวละพัน เวลานี่ไอ้พวกพ่อค้าประท้วงไม่เอาว่าเข้าค่า
คู่แม่ลูกครับแม่โครงโตครับแม่นี่โครงชุดนี้โครงโต
นี่ ชุดหมื่นปลายชุดนี้นะ
เหมือนอะไร
คู่ละ19ครับหนึ่ง
19,000ครับลูกตัวเมียตัวที่หนึ่งครับ
ครับหนึ่งละ นี่ แก้ว
เดี๋ยวอันนี้อะไรนี่มีลูกไหมเนี่ย
อันนี้มีลูกนี่ครับ
อ้าวลูกสวยนี่ลูกแก้วสวยเท่าไหร่
ครับ นี่ ราคาเดียวกันครับ
19,000 เหมือนกัน 19,000เหมือนกันนะครับ
ครับผม
นี่ครับลูกเล็กๆนี่ครับ สาเหตุที่แยกไม่ได้เพราะลูกยังเล็กอยู่นะ
ใช่ลูกเล็กยังแยกไม่ได้
ลูกยังเล็กอยู่นะครับ เนี่ย
คู่นี้22,000ครับ
22,000แม่สดหน่อยครับ
ครับลูกโต
แม่สดดีครับแม่ยังหนุ่มนะครับลูกตัวนี้นะครับ22,000ครับ สูง1.15 เมตรครับ22,000นะครับนี่19,000นะครับสองแม่นี้ครับ
ฮัลโหล
อ้าวไล่อีกครับ
ครับ
แม่เนี้ย
แม่นี้มันมีสองแม่
22,000เหมือนกันไหม
แม่นี้แม่ละ5,500 25,000
ไหน เนี่ย
อันนี้ 19,000นี่
ใช่ไหม อ๋ออยู่ในชุด19,000
เอาตัวละ3,000แล้ว
แม่นี้อยู่ชุด19,000นะครับ
ครับ
เหมือนกันเลยทำสัญลักษณ์ไว้ พ่นสีข้างหลังเหมือนกัน
นี่ครับนี่ครับนี่ครับชุดมัน
ฮะ นี่ก็19,000เหมือนกันเนี่ยแม่แก้วนะ
ครับ 19,000ครับแม่แก้วลูกแก้ว
โอ้โห คู่เหมือนครับ
คู่เหมือน
นี่อีกสองคู่ใช่ไหม
ใช่สองคู่
นี่ครับแม่แก้วลูกแก้วไปแล้วนี่ โอ้
นี่
ลูกตัวผู้ด้วยเนาะ
ลูกตัวผู้
<coughs> ใครที่ชอบนะครับชอบวัวลายๆชอบวัวลายๆเนี่ยผมแนะนำตัวนี้เลยลูกตัวผู้ด้วยครับ
ห้าคู่
นี่มีทุนทั้งหน่อยไปเลี้ยงเล่นๆครับเอาสวยครับ
ราคายกครับ19,000แต่ถ้าว่าเป็นแม่ก็ว่าไป
ถ้าแยกก็ราคาเพิ่มหน่อย
ใช่
นี่นะครับดูแม่ก่อนนะครับ
สวยครับแม่แก้ว
ลูกก็แก้วนี่ หน้าแดนด้วยนี่ เหมือนกันเลยเนี่ย เอาดูนะครับแม่ลูกกันนะครับกินนมให้ดูเนี่ย
ไม่ต้องกลัวสับไม่ต้องกลัวสับลูกสับแม่ครับ
ไม่ต้องกลัวจะไปเปลี่ยนกับใครเลยครับ ลูกตัวผู้ด้วยครับ ถ้าแยกก็ราคาเกิน19,000นะครับพี่น้อง ถ้าแยกก็เกินสักหน่อยครับ แต่อยู่ในชุดกัน19,000แบบนี้
อยู่ตัว
5แม่5ลูกฮัลโหลนะบอย
ลูกสองตัวนอนนี่นะ
งัวอะไรแล้ว
แม่ตัวหง
แต่ขาเพชรมันอ้วนแล้วมันผอมนะ
ตัวนี้ขายแล้วนะพี่
เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวเปิดดูสิ
เปลี่ยนไม่ได้วะนี่ลงอ่ะดิ ตัวหลายขายแล้ว
ครับผมรอเดี๋ยว
ตัวนาง
วัวนางราคาเท่าไหร่
10,000 ขายไปแล้ว มี
ตัวนี้ราคา10,000นะครับ
นั่นแหละ
วัวนางวัวสาวนี่นะครับ10,000นะครับตัวนี้นะครับ
แม่เขี้ยวต่อ
ใจเย็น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 ลูกใจเย็น นี่ผมชอบตัวนี้จังเลย แม่ลูกมี5คู่20,000กว่ามีกี่คู่นะฮะ
20,000 กว่านี่ครับคู่เดียวลูกโต
คู่นี้20,000กว่านะครับนี่
ครับ
19,000นะครับ
ครับ
5คู่นี่
5 คู่
19,000นะครับ โอ้โห
22,500
22,500มี1คู่เอาไปดูต่อครับ ตัวไหนอีกครับนี่แม่นี่คู่ไหม
นี่ครับคู่ไม่ลูก
แม่ลูกไหม
51,000
สองคู่เนี้ย
ครับสองคู่ตัวนี้ไม่ใช่ นี่หัวโครง
อ๋อวัวโคงเอาลงไปก่อน
นี่ลง
นี่ลูกตัวเมียทั้งคู่นะครับ51,000ครับ
ตัวผู้หนึ่งตัวเมีย
ตัวผู้หนึ่งเมียหนึ่งนี่เข้าคู่กันเลยเนี่ย คู่นี้51,000นะครับ4ตัว
สี่ตัว
4ตัว51,000นะครับตัวไหนลูกตัวไหนนะ
ไอตัว
ตัวผู้ลูกนี่
<laughs> ไม่ใช่ลูกก็เสยไปเลยนี่
นั่น
ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับ
บอกเลยเมื่อกี้
บอกชัดเลยตัวนี้ลูกตัวเมียครับ ของอำนวยนะครับนี่ยังอยู่นะครับยังอยู่นะ
หัวเล็กหัวน้อยเนี่ย
ผู้ไม่ลูก
เราขายทุกวันครับ
แล้วก็แยกได้ นี่ครับคู่นี้51,000ครับ25,500ราคาร้องนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับเดี๋ยวผมลงเบอร์โทรในห้อยไว้ให้นะ ลงเบอร์โทรให้พร้อมเลย เดี๋ยวจัดให้ครับพี่น้องนี่สวยๆครับ
ขาย 24 ชั่วโมงครับ
สดๆก็มีครับ โอเคติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ตัวเปล่าแยกหมด แยกลูกหมด ลูกก็ไปทางแม่ก็ไปทาง ไม่เจอกันแล้วโตแล้วเดี๋ยวนี้ ลูกนี่มันเก่งก็แม่มันเถอะมันเที่ยวเก่ง แยก